ครับ ต้องบอกว่า CPI เนี่ยจะส่งผลต่อภาพเงินเฟ้อ แล้วก็จะส่งผลต่อการคาดการณ์ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ แนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยที่จะปรับลงถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆครับ
อือฮึ ครับ
ก็ต้องลุ้น CPI ให้ลดลงเยอะๆ ถ้า CPI ลดลงเยอะ
อืม
ดอกเบี้ยก็จะกลับมาลดเร็วนะครับ แต่ว่า
อือฮึ
ถ้า CPI ยัง เป็นออกมาเหมือนกับที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้อะครับ หรือว่าออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้
อืม
เราก็มองว่าตลาดก็ยังคงเชื่อนะครับว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะยังไม่เกิดขึ้นในเดือนมีนาคม
อืม
แล้วก็ไปลุ้นตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆ รวมทั้ง ภาพเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นในช่วงถัดไป แล้วก็ไปดูแนวโน้มของการปรับลดดอกเบี้ยลงในช่วงเดือนพฤษภาคมเลยครับ ตลาดมองครับว่าจาก 3.9 นะครับ จะลดลงมาเหลือ 3.8 ครับ ก็ยังอยู่ห่างจากเป้าหมายที่เฟดกำหนดหรือตั้งเป้าเอาไว้ที่ระดับ
อืม
2 ถึง 2.5 ค่อนข้างเยอะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าเราดูภาพเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ นอกเหนือจากตัวเลข
อืม
CPI เนี่ยต้องบอกเลยว่าพบว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีสัญญาณของความแข็งแกร่งมากกว่าที่มีการประเมินเอาไว้ในช่วงที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวเลขทั้งตลาดแรงงาน
อืม
ตัวเลขการค้าขาย รวมทั้งผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้น Wall Street นะครับล้วนแล้วแต่มีสัญญาณการสะท้อนถึงทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่แข็งแกร่งทั้งสิ้น ผลกระทบของดอกเบี้ยต่อทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐต่อผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในเชิงลบนะครับ ก็เริ่มจางหายไปหรือพูดง่ายๆว่าถึงเฟดจะตึงดอกเบี้ยเอาไว้เศรษฐกิจก็ไม่ได้แย่ตลาดหุ้นก็ไม่ได้ลง ดังนั้นเนี่ยอเมริกาหรือสหรัฐก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องรีบปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงถ้าเงินเฟ้อยังไม่ลงครับทองคำเนี่ยก็ยังทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้
อืม
เพราะว่าตลาดยังมองครับว่ายังไงก็ตามเถอะถึงแม้ว่าจะเลื่อนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยออกไป ปีนี้เนี่ยเฟดก็พูดชัดแล้วว่าจะไม่กลับไปขึ้นดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ยังจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในอนาคตอยู่ดีนะครับ
อืม อือฮึ
ถ้าเราดูกันจริงๆนะครับ ก็พบว่าตลาดเนี่ยยังมีการคาดการณ์ว่า ในปีนี้เนี่ยเฟดยังมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้สูงถึง 6 ครั้งนะครับ
อืม
แม้ว่าจะมีการเลื่อนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยออกมา แต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังมีการลงในจำนวนหรือในระดับที่ตลาดมีการคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ในช่วงก่อนหน้านะครับ ก็เลยทำให้
อือฮึ
ทองคำก็ไม่ได้ลงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผล การลดดอกเบี้ยตลอดทั้งปีก็ยังเท่าเดิมครับต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เลยเนี่ยเนื่องจากตลาดเงินตลาดทุนในหลายประเทศปิดทำการนะครับเนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน
อืม
แม้ว่า วันจันทร์นี้บางประเทศจะกลับมาเปิดทำการแต่ก็ยังมีหลายประเทศนะครับที่ยังคงปิดทำการอยู่
ครับ
ปริมาณการซื้อขายทองคำเนี่ยก็อาจจะเบาบางแล้วก็เนื่องจากนักลงทุนซึมซับหรือรับปัจจัยไม่ว่าจะเป็นประเด็นความตึงเครียดระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเด็นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะครับถ้าไม่ได้มีประเด็นหรือปัจจัยอะไรใหม่ๆกลับเข้ามากระทบเนี่ยก็มองว่าทองคำน่าจะมีลักษณะของการแกว่งอยู่ในกรอบทองคำตลาดโลกยังมีโอกาสซึมตัวลงแต่ว่าทองคำไทยยังมีโอกาสทรงตัวหรือมีโอกาสขยับขึ้น
อืม ครับ ครับ
จากปัจจัยของแนวโน้มของค่าเงินบาทที่ยังมีโอกาสขยับขึ้นหรือมีโอกาสกลับไปอ่อนค่านะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นแล้วก็ดูการเคลื่อนไหวของตัวค่าเงินบาทดูการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ดูราคาทองคำตลาดโลกเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนก็ขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนลงทุนในส่วนของ Product หรือผลิตภัณฑ์ไหนถ้าเป็นการเทรดในตลาด TFEX ก็อาจจะไม่ต้องคำนึงถึงอัตราแลกเปลี่ยนหรือค่าเงินบาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการลงทุนในส่วนของทองคำแท่ง
อืมๆ
96.5 นะครับ ก็อาจจะต้อง คำนึงถึงทิศทางหรือโมเมนตัมของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยYLG ให้แนวต้านระยะสั้นนะครับ 2,036 2,041 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าทองยังไม่ผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวมองว่า
อือฮึ
มีโอกาสสูงมากที่ราคาทองคำในสัปดาห์นี้อาจจะมี New Low หรือทำระดับต่ำสุดใหม่จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
2,000 กับ 14 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อือฮึ
เป็นการทำโลใหม่ 2 สัปดาห์ติดต่อกันแล้วซึ่งถ้าหลุดโลของสัปดาห์ที่ผ่านมา 2014 น่าจะเห็น 2,000 กับ 8 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับถัดไปก็ค่อยรอแนวรับระดับดังกล่าวในการเข้าซื้อนะครับสำหรับทองไทยมองว่าบาทยังมีโอกาสอ่อนค่าได้ต่อแล้วก็มีโอกาสลุ้นจะขึ้นไปทดสอบระดับ
อืม
36 บาทต่อดอลลาร์นะครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยทองไทยอาจจะไม่ลงมากนักแต่ว่าถ้า Gold Spot ลงก็อาจจะทำให้ทองไทยขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกล
ครับ
ดังนั้นเนี่ยณค่าเงินบาท 35 บาท 91 สตางค์นะครับเราประเมินทองไทยเนี่ยไว้ที่ระดับ 34,700 34,750 บาทต่อบาททองคำ
ครับ
ถ้าไม่ผ่านระดับดังกล่าวยังแนะนำเป็นลักษณะของการทยอยแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง ทองไทยเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาขายออกทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์
อือฮึ อือฮึ
550 บาทต่อบาททองคำนะครับ
ครับ
ถ้าราคาเกิดแกว่งขึ้นไป 34,750 บาทต่อบาททองคำระดับดังกล่าวจะแบ่งขายก่อนก็ได้
อืม
แล้วรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วค่อยทำการเข้าซื้อใหม่ แนวรับเนี่ย 2,014 2,000 กับ 8 เหรียญ คิดเป็นทองไทย 34,200 34,150 บาทต่อบาททองคำ
อือฮึ ครับ
ก็มีแกลบประมาณ 500-600 บาทต่อบาททองในการทำกำไรจากการแกว่งตัวครับ